ปัตตวรรค สิกขาบทที่เก้า เรื่องภิกษุณีหลายรูป โดยสมัยนั้น พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะคหบดี เขตพระนครสาวัตถี ครั้งนั้น ภิกษุณีทั้งหลาย ผู้อาศัยอยู่ในบริเวณบ้านตำบลหนึ่ง อัตคัดด้วยข้าวยาคู ชาวบ้านตำบลนั้นจึงได้รวบรวมเครื่องใช้สอยที่เขาเต็มใจทำบุญเพื่อเป็นมูลค่าข้าวยาคูสำหรับภิกษุณี ทั้งหลายฝากไว้ที่ร้านชาวตลาดคนหนึ่ง แล้วได้เข้าไปหาภิกษุณีทั้งหลาย กล่าวคำนี้ว่า แม่เจ้าทั้งหลายเจ้าข้า กัปปิยภัณฑ์เพื่อเป็นมูลค่าข้าวยาคู พวกข้าพเจ้าฝากไว้ที่ร้านชาวตลาดชื่อโน้น ขอท่านทั้งหลายจงให้ไวยาวัจกรไปนำข้าวสารจากร้านชาวตลาดนั้นมาหุงต้มฉันเถิด ภิกษุณีทั้งหลายได้ขอให้เปลี่ยนกัปปิยะนั้นแหละเป็นเภสัชไปบริโภคเป็นส่วนตัว ชาวบ้านตำบลนั้นทราบเรื่องแล้ว พากันเพ่งโทษ ติเตียน โพลธนาว่า ไฉนภิกษุณีทั้งหลายจึงได้ให้เปลี่ยนกัปปิยภัณฑ์ที่เขาถวายไว้เพื่อเป็นมูลค่าปัจจัยอย่างหนึ่ง อุทิศไว้อย่างหนึ่ง ซึ่งเขาตั้งใจถวายแก่ภิกษุณีหมู่มาก ไปเป็นปัจจัยอย่างอื่น ทั้งขอมาเป็นส่วนตัวด้วยเล่า ภิกษุณีทั้งหลายได้ยินชาวบ้านตำบลนั้น พากันเพ่งโทษ ติเตียน โพลธนาอยู่ บรรดาที่เป็นผู้มักน้อย ต่างก็เพ่งโทษ ติเตียน โพลธนาว่า ไฉนภิกษุณีทั้งหลายจึงได้ให้เปลี่ยนกัปปิยภัณฑ์ที่เขาบริจาคไว้เพื่อเป็นมูลค่าปัจจัยอย่างหนึ่ง อุทิศไว้อย่างหนึ่ง ซึ่งเขาตั้งใจถวายแก่ภิกษุณีหมู่มาก ไปเป็นปัจจัยอย่างอื่น ทั้งขอมาเป็นส่วนตัวด้วยเล่า แล้วกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงสอบถาม พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอบถามภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข่าวว่าภิกษุณีทั้งหลายให้เปลี่ยนกัปปิยภัณฑ์ที่เขาถวายไว้ เพื่อเป็นมูลค่าปัจจัยอย่างหนึ่ง อุทิศไว้อย่างหนึ่ง ซึ่งเขาตั้งใจถวายแก่ภิกษุณีหมู่มาก ไปเป็นปัจจัย ทั้งขอมาเป็นส่วนตัวด้วย จริงหรือ ภิกษุทั้งหลายทูลว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า ทรงติเตียนและบัญญัติสิกขาบท พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงติเตียนว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ไฉนภิกษุณีทั้งหลายจึงได้ให้เปลี่ยนกัปปิยภัณฑ์ที่เขาถวายไว้เพื่อเป็นมูลค่าปัจจัยอย่างหนึ่ง อุทิศไว้อย่างหนึ่ง ซึ่งเขาตั้งใจถวายแก่ภิกษุณีหมู่มาก ไปเป็นปัจจัยอย่างอื่น ทั้งขอมาเป็นส่วนตัวด้วยเล่า การกระทำของพวกนางนั่นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แล ภิกษุณีทั้งหลายจงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ ว่าดังนี้ พระบัญญัติ อันหนึ่ง ภิกษุใดให้เปลี่ยนซึ่งปัจจัยอย่างอื่นด้วยกัปปิยภัณฑ์ที่เขาถวายไว้เพื่อเป็นมูลค่าปัจจัยอย่างหนึ่ง อุทิศไว้อย่างหนึ่ง ซึ่งเขาตั้งใจถวายภิกษุณีหมู่มาก แต่ขอมาเป็นส่วนตัว เป็นนิสสัคคิยปาจิตตีย์ เรื่องภิกษุณีหลายรูป จบ อนาปฏิวาร ภิกษุณีน้อมกัปปิยภัณฑ์ที่เหลือไป หนึ่ง ขออนุญาตต่อเจ้าของแล้วน้อมไป หนึ่ง มีอันตราย หนึ่ง วิกลจริต หนึ่ง อาทิกามิกา หนึ่ง ไม่ต้องอาบัติแล ปัตตวรรคสิกขาบทที่เก้า จบ ปัตตวรรคสิกขาบทที่สิบ เรื่อง ภิกษุณีถุลลนันทา โดยสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะคหบดี เขตพระนครสาวัตถี ครั้งนั้นภิกษุณีถุลลนันทาเป็นพหูสูต ช่างพูด องอาจ สามารถกล่าวถ้อยคำมีหลักฐาน คนเป็นอันมากต่างพากันเข้าไปสนทนาปราศัยด้วย ประจวบเวลานั้น บริเวณของภิกษุณีถุลลนันทาชำรุด ชาวบ้านจึงถามภิกษุณีถุลลนันทาว่า แม่เจ้า เพราะเหตุไรแม่เจ้าจึงปล่อยให้บริเวณชำรุด นางตอบว่า เพราะคนให้ไม่มี คนทำก็ไม่มี จึงชาวบ้านพวกนั้นได้รวบรวมสิ่งของเครื่องใช้สอยที่เขาเต็มใจทำบุญเพื่อเป็นมูลค่าบริเวณ แล้วถวายเป็นกัปปิยภัณฑ์ไว้แก่ภิกษุณีถุลลนันทา ภิกษุณีถุลลนันทาได้ขอให้เปลี่ยนกัปปิยภัณฑ์นั่นแหละเป็นเภสัช แล้วบริโภคเป็นส่วนตัว ชาวบ้านเหล่านั้นทราบเรื่องแล้ว พากันเพ่งโทษ ติเตียน โพลธนาว่า ไฉนแม่เจ้าถุลลนันทาจึงได้ให้เปลี่ยนกัปปิยภัณฑ์ที่เขาถวายไว้ เพื่อเป็นมูลค่าปัจจัยอย่างหนึ่ง อุทิศไว้อย่างหนึ่ง ซึ่งเขาตั้งใจถวายบุคคล มาเป็นปัจจัยอย่างอื่นไป ทั้งขอมาเป็นส่วนตัวด้วยเล่า ทรงสอบถาม พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอบถามภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข่าวว่าภิกษุณีถุลลนันทาได้ให้เปลี่ยนกัปปิยภัณฑ์ที่เขาถวายไว้ เพื่อเป็นมูลค่าปัจจัยอย่างหนึ่ง อุทิศไว้อย่างหนึ่ง ซึ่งเขาตั้งใจถวายบุคคล มาเป็นปัจจัยอย่างอื่นไป ทั้งขอมาเป็นส่วนตัวด้วย จริงหรือ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า ทรงติเตียนและบัญญัติสิกขาบท พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงติเตียนว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ไฉนภิกษุณีถุลลนันทาจึงได้ให้เปลี่ยนกัปปิยภัณฑ์ที่เขาถวายไว้ เพื่อเป็นมูลค่าปัจจัยอย่างหนึ่ง อุทิศไว้อย่างหนึ่ง ซึ่งเขาตั้งใจถวายบุคคลมาเป็นปัจจัยอย่างอื่นไป ทั้งขอมาเป็นส่วนตัวด้วยเล่า การกระทำของนางนั่นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แลภิกษุณีทั้งหลายจงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ ว่าดังนี้ พระบัญญัติ อันหนึ่ง ภิกษุณีใดให้เปลี่ยนซึ่งปัจจัยอย่างอื่นด้วยกัปปิยภัณฑ์ที่เขาถวายไว้เพื่อเป็นมูลค่าปัจจัยอย่างหนึ่ง อุทิศไว้อย่างหนึ่ง ซึ่งเขาตั้งใจถวายบุคคล แต่ขอมาเป็นส่วนตัว เป็นนิสสัคคิยปาจิตตีย์ เรื่องภิกษุณีถุลลนันทา จบ อนาปฏิวาร น้อมกัปปิยภัณฑ์ที่เหลือไป หนึ่ง ขออนุญาตจากเจ้าของแล้วน้อมไป หนึ่ง มีอันตราย หนึ่ง วิกลจริต หนึ่ง อาทิกมิกา หนึ่ง ไม่ต้องอาบัติแล ปัตตวรรค สิกขาบทที่สิบ จบ จีวรวรรค สิกขาบทที่หนึ่ง เรื่อง ภิกษุณีถุลลนันทา โดยสมัยนั้น พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะคหบดี เขตพระนครสาวัตถี ครั้งนั้น ภิกษุณีถุลลนันทาเป็นพหูสูต เป็นคนช่างพูด เป็นผู้องอาจ สามารถกล่าวถ้อยคำมีหลักฐาน ครั้นถึงฤดูหนาว พระเจ้าปเสนทิโกศล ทรงสะพักผ้ากำพลมีค่ามาก เสด็จเข้าไปหาภิกษุณีถุลลนันทาถึงสำนัก ทรงอภิวาทภิกษุณีถุลลนันทา แล้วประทับนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ภิกษุณีถุลลนันทา ทูลชี้แจงธรรมีกถาถวาย ให้ท้าวเธอทรงเห็นแจ้งสมาทาน อาจหาญ ร่าเริง ครั้นท้าวเธอทรงเห็นแจ้งสมาทาน อาจหาญ ร่าเริง ด้วยธรรมีกถาของภิกษุณีถุลลนันทาแล้ว ได้ทรงปวารณาภิกษุณีถุลลนันทาดังนี้ว่า ข้าแต่แม่เจ้า ขอท่านได้โปรดบอกสิ่งที่ต้องประสงค์ ภิกษุณีถุลลนันทาทูลว่า ขอถวายพระพร ถ้ามหาบพิตรมีพระราชประสงค์จะประทานจะพระราชทานแก่อาตมภาพไซ ขอได้โปรดพระราชทานผ้ากำพลผืนที่ทรงนี้ พระเจ้าปเสนทิโกศล ทรงถวายผ้ากำพลแก่ภิกษุณีถุลลนันทาในทันใดนั้นแล แล้วเสด็จลุกจากที่ประทับ ทรงอภิวาทภิกษุณีถุลลนันทา กระทำประทักษิณแล้วเสด็จกลับ คนทั้งหลายพากันเพ่งโทษ ติเตียน โพลธนาว่า ภิกษุณีเหล่านั้นเป็นคนมักมาก ไม่สันโดษ ไฉนจึงได้ทูลขอผ้ากำพลทรงต่อองค์พระราชาเล่า ภิกษุณีทั้งหลายได้ยินคนพวกนั้นเพ่งโทษ ติเตียน โพลธนาอยู่ บรรดาที่เป็นผู้มักน้อย ต่างก็เพ่งโทษ ติเตียน โพลธนาว่า ไฉนแม่เจ้าถุลลนันทาจึงได้ทูลขอผ้ากำพลทรงต่อองค์พระราชาเล่า ทรงสอบถาม พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอบถามภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข่าวว่าภิกษุณีถุลลนันทาทูลขอผ้ากำพลทรงต่อองค์พระราชาจริงหรือ ภิกษุทั้งหลายทูลว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า ทรงติเตียนแล้วบัญญัติสิกขาบท พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงติเตียนว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ไฉนภิกษุณีถุลลนันทาจึงได้ทูลขอผ้ากำพลทรงต่อองค์พระราชาเล่า การกระทำของนางนั่นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แลภิกษุณีทั้งหลาย จงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ ว่าดังนี้ พระบัญญัติ อันหนึ่ง ภิกษุณีผู้จะให้เขาจ่ายผ้าห่มหนัก พึงให้จ่ายได้เพียงราคาสี่กังสะเป็นอย่างยิ่ง ถ้าให้จ่ายยิ่งกว่านั้น เป็นนิสสัคคิยปาจิตตีย์ เรื่องภิกษุณีถุลลนันทา จบ สิกขาบทวิภังค์ ที่ชื่อว่าผ้าห่มหนัก ได้แก่ผ้าชนิดหนึ่ง ที่สำหรับห่มในฤดูหนาว บทว่าพึงให้จ่ายได้เพียงราคาสี่กังสะเป็นอย่างยิ่ง คือให้จ่ายผ้ามีราคาเพียงหกกหาปณะได้ อนาปฏิวาร ขอผ้าห่มหนักมีราคาสี่กังสะเป็นอย่างยิ่ง หนึ่ง ขอผ้าห่มหนักมีราคาหย่อนห้ากังสะ หนึ่ง ขอต่อญาติ หนึ่ง ขอต่อคนปวารณา หนึ่ง ขอเพื่อประโยชน์ของผู้อื่น หนึ่ง จ่ายมาด้วยทรัพย์ของตน หนึ่ง ทายกประสงค์จะให้จ่ายผ้าห่มหนักมีราคา แพง แต่ให้จ่ายผ้าห่มหนักมีราคาถูก หนึ่ง วิกลจริต หนึ่ง อาทิกมิกา หนึ่ง ไม่ต้องอาบัติแล จีวรวรรคสิกขาบทที่หนึ่ง จบ จีวรวรรคสิกขาบทที่สอง เรื่องภิกษุณีถุลลนันทา โดยสมัยนั้น พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะคหบดี เขตพระนครสาวัตถี ครั้งนั้น ภิกษุณีถุลลนันทาเป็นพหูสูต เป็นคนช่างพูด เป็นผู้องอาจ สามารถกล่าวถ้อยคำมีหลักฐาน ครั้นในฤดูร้อน พระเจ้าประเสนทิโกศล ทรงสะพักผ้าโขมพัดมีค่ามาก เสด็จเข้าไปหาภิกษุณีถุลลนันทาถึงสำนัก ทรงอภิวาทภิกษุณีถุลลนันทา แล้วประทับนั่งณที่สมควรส่วนข้างหนึ่ง เมื่อพระเจ้าประเสนทิโกศลประทับนั่งณที่สมควรส่วนข้างหนึ่งแล้ว ภิกษุณีถุลลนันทาทูลชี้แจงธรรมีกถา ถวายให้ท้าวเธอทรงเห็นแจ้ง สมาทาน อาจหาญ ร่าเริง ครั้นท้าวเธอทรงเห็นแจ้งสมาทาน อาจหาญ ร่าเริง ด้วยธรรมีกถาของภิกษุณีถุลลนันทาแล้ว ได้ทรงปวารณาภิกษุณีถุลลนันทาดังนี้ว่า ข้าแต่แม่เจ้า ขอท่านได้โปรดบอกสิ่งที่ต้องประสงค์ ภิกษุณีถุลลนันทาทูลว่า ขอถวายพระพร ถ้ามหาบพิตรมีพระราชประสงค์จะพระราชทานแก่อาตมภาพไซร้ ขอได้โปรดพระราชทานผ้าโขมพัดผืนที่ทรงนี้ พระเจ้าประเสนทิโกศลทรงถวายผ้าโขมพัดแก่ภิกษุณีถุลลนันทาในทันใดนั้นแล แล้วเสด็จลุกจากที่ประทับ ทรงอภิวาทภิกษุณีถุลลนันทา กระทำประทักษิณแล้วเสด็จกลับ คนทั้งหลายพากันเพ่งโทษ ติเตียน โพลธนาว่า ภิกษุณีเหล่านี้เป็นคนมักมาก ไม่สันโดษ ไฉนจึงได้ทูลขอผ้าโขมพัดทรงต่อองค์พระราชาเล่า ภิกษุณีทั้งหลายได้ยินคนพวกนั้น เพ่งโทษ ติเตียน โพลธนาอยู่ บรรดาที่เป็นผู้มักน้อย ต่างก็เพ่งโทษ ติเตียน โพลธนาว่า ไฉนแม่เจ้าถุลลนันทาจึงได้ทูลขอผ้าโขมพัดต่อองค์พระราชาเล่า ทรงสอบถาม พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอบถามภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข่าวว่าภิกษุณีถุลลนันทาทูลขอผ้าโขมพัดทรงต่อองค์พระราชา จริงหรือ ภิกษุทั้งหลายทูลว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า ทรงติเตียนและบัญญัติสิกขาบท พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงติเตียนว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ไฉนภิกษุณีถุลลนันทาจึงได้ขอผ้าโขมพัดต่อองค์พระราชา การกระทำของนางนั่นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แลภิกษุณีทั้งหลายจงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ ว่าดังนี้ พระบัญญัติ อนึ่ง ภิกษุณีผู้จะให้เขาจ่ายผ้าห่มเบา พึงให้จ่ายได้เพียงราคาสองกังสะกึ่งเป็นอย่างยิ่ง ถ้าให้จ่ายยิ่งกว่านั้น เป็นนิสสัคคิยปาจิตตีย์ เรื่องภิกษุณีถุลลนันทา จบ สิกขาบทวิภังค์ ที่ชื่อว่าผ้าห่มเบา ได้แก่ผ้าชนิดใดชนิดหนึ่งที่สำหรับห่มในฤดูร้อน บทว่า ผู้จะให้จ่าย คือผู้ขอ บทว่า พึงให้จ่ายได้เพียงราคาสองกังสะกึ่งเป็นอย่างยิ่ง คือให้จ่ายผ้ามีราคาเพียงสิบกหาปณะได้ อนาปัตติวาร ขอผ้าห่มเบามีราคาสองกังสะกึ่งเป็นอย่างยิ่ง หนึ่ง ขอผ้าห่มเบามีราคาหย่อนสองกังสะกึ่ง หนึ่ง ขอต่อญาติ หนึ่ง ขอต่อคนปวารณา หนึ่ง ขอเพื่อประโยชน์ของผู้อื่น หนึ่ง จ่ายมาด้วยทรัพย์ของตน หนึ่ง ทายกประสงค์จะให้จ่ายผ้าห่มเบามีราคาแพง แต่ให้จ่ายผ้าห่มเบามีราคาถูก หนึ่ง วิกลจริต หนึ่ง อาทิกมิกา หนึ่ง ไม่ต้องอาบัติแล บทสรุป แม่เจ้าทั้งหลาย ธรรมคือนิสสัคคิยปาจิตตีย์ สามสิบสิกขาบท ข้าพเจ้ายกขึ้นแสดงแล้วแล ข้าพเจ้าขอถามแม่เจ้าทั้งหลาย ในธรรมคือนิสสัคคิยปาจิตตีย์ สามสิบสิกขาบทเหล่านั้นว่า ท่านทั้งหลายเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วหรือ ข้าพเจ้าขอถามแม้ครั้งที่สองว่า ท่านทั้งหลายเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วหรือ ข้าพเจ้าขอถามแม้ครั้งที่สามว่า ท่านทั้งหลายเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วหรือ แม่เจ้าทั้งหลายเป็นผู้บริสุทธิ์แล้ว ในธรรมคือนิสสัคคิยปาจิตตีย์ สามสิบสิกขาบทเหล่านี้ เหตุนั้นจึงนิ่ง ข้าพเจ้าทรงความนี้ไว้ด้วยอย่างนี้ นิสสัคคิยปาจิตตีย์ จบ